สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ หมกหม้อนะคะ ไม่ต้องง้อใบตองเลยค่ะ แต่อร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ หนูเล็กจะพาหมกหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ หมกหม้อหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ อย่างแรกค่ะ ใบยะนางค่ะ น้ำใบยะนางนะคะ หน่อไม้ต้มสุกที่เราอ่าฝะไอ้นี่นะคะ ขูดแล้วนะคะ เป็นเส้นเล็กๆแล้วค่ะ หมูสามชั้น ต้นหอม ข้าวเบื่อนะคะ ข้าวข้าวเหนียวนะคะ ข้าวสารข้าวเหนียวค่ะ เราแช่น้ำไว้สักสองชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ พริกขี้หนูสดนะคะ พริกลูกโดดนะคะ ตะไคร้หั่นซอย หอมแดง ใบแมงลัก ใบมะกรูดเราฉีกนะคะ ข่าค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงปรุงรส ส่วนผสมเราก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตำส่วนผสมก่อนนะคะ อย่างแรกค่ะ เราจะตำข้าวเบื่อก่อนนะคะ นี่ค่ะ ข้าวข้าวเหนียวนะคะ ข้าวสารนะคะ เราแช่น้ำนะคะ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวสารนะคะ แช่น้ำไว้สักสองชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็เอามาตำค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะกวาดให้หมดเลยนะคะ ใส่เยอะๆนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบค่ะ ใส่เยอะก็จะเหนียวนะคะ
หมกหน่อไม้เรานะคะ แบบหมกหม้อนะคะ เราก็ตำค่ะตำให้ละเอียดเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ เราก็ตำเลยค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะตักค่ะ นี่ค่ะ ขูดจนหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เราก็จะตักนะคะ ตักออกก่อนนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เราก็พักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาตำอย่างอื่นนะคะข่าค่ะ ตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หนูเล็กจะตำหยาบๆนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะตำข่ากับตะไคร้ก่อนนะคะ ค่ะ
ใส่พริกค่ะ ลงไปค่ะ เราจะใส่หอมแดงเป็นอันสุด อันสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตำบุบุให้แตกเฉยๆนะคะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เราพอหยาบๆนะคะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ตำค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ หนูเล็กก็จะตำหยาบๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงนม หมกหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ ใส่หมูสามชั้นเราใส่หน่อไม้ที่เราต้มสุกแล้วนะคะ แล้วเรากวน กวนจนเส้นเล็กแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะปรุงเครื่องเลยนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ ลงไปค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ลงไปเลยค่ะ ตามใจชอบนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ลงไปค่ะ ที่เราตำไว้พริกที่เราตำไว้เครื่องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ข้าวเบื่อค่ะ ที่เราตำไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่จนหมดเลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ใบยะนางค่ะ น้ำใบยะนางค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เราค่อยไปหมกใส่หม้อนะคะ นะคะ วิธีนี้ก็อร่อยนะคะ ไม่ต้องง้อใบตองเลยค่ะ ใครยังไม่เคยทานก็ลองไปทำดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หมกหม้อหน่อไม้นะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ชิมรสตามชอบนะคะ ปรุงตอนนี้เลยนะคะ ชิมรสตอนนี้เลยนะคะ จะได้แก้ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่ลูกโดดค่ะ ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ หมูสามชั้นค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ไปหมกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหมกเลยค่ะ หมกใส่หม้อเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หม้อแล้วนะคะ เราก็จะเอาที่เราหมักไว้แล้วนะคะ หน่อไม้นะคะ ลงไปหมกค่ะ เราก็จะตักใส่หม้อนะคะ นี่ค่ะ ตักใส่หม้อเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็เทเลยค่ะ เราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งเตาเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราตั้งแล้วนะคะ ตั้งไฟปานกลางนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะหมกไว้อย่างนี้นะคะ ค่ะ เราก็เปิดไฟปานกลางนะคะ นี่ค่ะ เรา นี่ค่ะ เราก็ฝาหม้อปิดไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปิดไว้เลยค่ะ ฝาหม้อปิดไว้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูค่ะ นะคะ นี่ค่ะ คอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียวจะติดกระทะนะคะ นี่ค่ะ ติดหม้อนะคะ เราคอยคนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวเขาจะติดหม้อค่ะ นี่ค่ะ คอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ระวังข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวจะติดหม้อนะคะ นี่ค่ะ คนอยู่เรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ หน่อไม้หมกหม้อแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราต้องคอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าให้ติดกระทะนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะติดหม้อนะคะ ก้นหม้อค่ะ ข้าวเหนียวเรานะคะ แล้วก็คอยคนค่ะ ให้สุกทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ หนูเล็กทำหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ แต่ใช้แบบหมกหม้อนะคะ ไม่ต้องง้อใบตองเลยค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็คนค่ะ คนให้ทั่วค่ะ ให้สุกทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ หมกหน่อไม้เราค่ะ นี่ค่ะ ใครยังไม่เคยทำนะคะ ลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าอร่อยค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้หมกหน่อไม้เราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หมูสามชั้นก็สุกแล้วนะคะ หมกหน่อไม้หม้อเรานะคะ หมกหม้อหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ผักเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ใส่ใบแมงลักนะคะ ลงไปเลยค่ะ คนค่ะ นี่ค่ะ คนนะคะ นี่ค่ะ คนค่ะ นี่ค่ะ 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 เราก็ใส่ของครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา รอสักพักนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ หมกหม้อนะคะ หนูเล็กใช้หมกหม้อนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไหมคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยค่ะ ค่ะ หนูเล็กจะตักใส่จานแล้วนะคะ นี่ค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เหนียวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใครยังไม่เคยลองนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หมกหน่อไม้แล้วค่ะ
นี่ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ หมกหม้อนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ